ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยที่ประกาศผู้เล่น 47 คนเตรียมทีมบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในกลุ่ม G 3 เกมสุดท้ายทีมไทยจะเดินทางไปเตะที่ UAE นะครับในสนามกลางก็มีการยืนยันเบื้องต้นว่าทีมจะอุ่นเครื่องนะครับ2เกมแบบปิดเจอกับทางทาจิกิสถาน อันดับ 121 ของโลกแล้วก็อีก1เกมจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติโอมานอันดับที่ 80 ของโลกไม่มีการคิดคะแนนสะสมอันดับโลกทั้ง2เกมนะครับเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดซึ่งเวลาทางการต้องรอยืนยันอีกครั้งแล้วคาดว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นจะมีการประกาศยืนยันโปรแกรมแข่งขันอย่างเป็นทางการด้วยครับ ส่วนอากิระนิชิโนะก็เตรียมวางแผนนำผู้เล่นไป UAE มากกว่า 23 คนเพื่อเพิ่มสมดุลให้กับทีมหลังจากที่ฝ่ายจัดอนุมัติให้แต่ละชาติสามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้เล่นได้ในแต่ละเกมนะครับซึ่งแผนเบื้องต้นคาดว่าก็คงจะเอาไปประมาณ 25-27 คนเพื่อเป็นอะไหล่สำรองกรณีที่มีตัวบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันก็ย้ำอีกครั้งนะครับ3มิถุนาเจอกับอินโดนีเซีย7มิถุนาพบกับ UAE แล้วก็15มิถุนาพบกับมาเลเซีย